สวัสดีค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่าววิทย์อยากนำเสนอเด้อค่ะเด้อหมกปีกล้วย ปีกล้วยของเจ้าของตัดมาสุดเครือแล้วก็ตัดมาปีบอย่างใหญ่ๆสับแช่น้ำแล้ว หมกปีกล้วยใส่เครื่องในไก่ไตไก่เล็กน้อย อืมตักเครื่องแกงใส่ข้าวเบื่อบ่นี่รึจั่งใด
บ่ครับ มีพริกแห้ง มีตะไคร้ มีหอมแดง
อือฮึ อันอันเมนูก้อยนั่นเมนูกินกินบ่าย อันนี้เมนูกินข้าวแลงเด้อค่ะเด้อ อีตูดีเจ้าของถูกฝนงามคัก เด็ดแล้วก็เอามาล้างน้ำแช่น้ำไว้ ซอยใส่ต้นหอม หั่นหัวปลีใส่ครกลงไป หัวปลีจั่งซี้เป็นตากินกับข้าวปุ้นแซ่บเนาะตำให้เข้ากัน
แม่น
ตำไปเรื่อยๆตำให้นัวไปเลย
ตำอันนี้
อืมท่าจนอันแหล่ <laughs> ช่วงนี้เขาหาเสียง ต้องให้เขาผ่านไปก่อน
แม่นครับ
โอ้ เสียงเสียงเพลงก็อวบอวบอวบ อืม
มื้อนี้ใส่กึ๋นไก่ครับพี่น้อง
ขนาด อืม
หมูสามชั้นเบิด
บ่มี
นี่ตำให้เพิ่นเข้ากันก่อนพี่น้อง
แกง
แล้วก็ให้ปลีกล้วยเพิ่นอ่อน
โอ้นั่นแกงหมกหมกแบบแขนๆค่ะพี่เขาเจอนะมีแต่หมกหม้อหมกหม้อไปเลย เพราะมีปลาตองบ่เป็น มันคนใจเย็นนำพอ โอ้ส่ำตำป่นเลยเนาะ
ประมาณนั้นครับ
ใส่น้ำปลาร้าลงไป
ปลาร้า
ผงนัว ก็ยั่วยั่วยั่วคือส้มตำ
แม่นครับ
<laughs>
นัวแบบนั้นล่ะพี่น้อง
อืม
นี่
ผักลง
นี่
หอมลง ไก่ตูดีต้นหอม
ต้นหอมผักอีตู่ครับ ยั่วค่อยค่อยหรือสิคนเอาก็ได้พี่น้อง
อืม ค่ะ
สามฟอง สามฟองนี่ประมาณสิบหมก
ให้มันแข็ง
แม่นครับ
แข็งตัด
จับกรอบนั่น
จับ
เพิ่มความแซ่บอีกนั่นล่ะพี่น้องใส่ไข่เข้าไปก็ได้
ขณะนี้บ่าววิทย์กำลังทำการหมก
ห่อห่อ
ห่อหมก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ที่ได้ประมาณเจ็ดหมกแม่นบ่
บ่แน่ใจครับ ประมาณนี้ล่ะ
ประมาณเจ็ดหมก
หกเจ็ดหมกนี่ล่ะครับ
อันนี้หมกที่หก เมนูบ้านๆเขาว่าเฮ็ดกินง่ายๆก็บ่ง่ายเด้อคันสำหรับสาวเจ้ยนี่คันว่าหมกหัวปี
โอ้ยง่ายคักซะ
นะ
ครับ
บ้านสาวเจ้ยสิมักใส่ขิงกระชาย ไป
แล้วแต่พื้นที่
ไปหาขุดอีก ใส่บักพร้าวมาที่นี่เพราะว่ามันเป็นของฝาดสิหาของบัดใส่บักพร้าวแล้วบ่แล้วใส่ไข่อีกบัดนี้ เออสิเป็นจั่งซั้น คันใส่หมูสามชั้น
พอมัน พอปานกันกับแกงผักขี้เหล็กนั่นล่ะ
แม่น
โอ้ยซั่วสิได้กินอิ่มก่อนล่ะ
เฮ็ดนี่ว่าซั้นแต่โดนเลาสิกิคันสิกินแลงเลาแกงแต่เที่ยง หมกสุดท้ายห่อหมกสุดท้ายหมกที่เจ็ด ก็รอเบิ่งหน้าตาตอนสุกพู้นแหละค่ะพี่น้อง เฮ็ดกินเหมาะๆแม่ๆจั่งซี้นำแหละ อืม
<laughs>
ฝนตกมาบักอย่างแรง แดดออกอะ ได้เวลาเปิดผ้าอบ นางมโนราหรือนางรจนา
นาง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 โมลานางโมลา
เจ้าเว้าผิดเดะ
เว้าผิด <laughs>
นางรจนาเพิ่นว่า
โมลาโมลาอยู่ในผอบครับ
จักนางใดก็บ่รู้ดอกจำบ่ได้
รถรจนาน่ะอยู่อยู่สาอโนดาต
เคยเบิ่งตั้งแต่ อืม
แม่นบ่ฮึฮึผิดอีกแล้ว
อันนั้นมโนราอันนั้นมโนราได้นั่นอยู่ในสาอนุดาต
น่ะ
เฮ้ยมโนรามีปีก
กะมโนลาบ่ซั่น กะมโนลา
รจนาบ่มีอยู่ในผ้าอบเอ้อจักจะได้ดอกอืม
น่ะ จัก จักถูกรึผิดดอก
นี่ค่ะ เปิดออกมาแล้ว
นี่ครับพี่น้องว้าว
บ่าววิทย์ว่าอยากมีโมเมนต์นั่งกินข้าวคู่กันเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวหาเห็ด หาเห็ดสิบ่มีเวลา
เว้ยหาเห็ดบ่มีเวลาอีหลีพี่น้องกิน
เวลา บ่เฮ็ดเฮ็ดกินก็กินแบบกินเผากินเผาพักผ่อนจั่งซี้นะอุ้ยพู้นแล้วพู้น
แม่นครับ
<laughs> เพิ่นคิดใส่เพราะว่าฝนใหญ่มาเด้นี่ก็ตอนนี้ก็ลมตึงตึงตึงมาแล้วมาเด้อค่ะพี่น้องมากินข้าวนำกัน
อืมแซ่บ
บ่แก่ บ่แก่ใส่สองห่อเลยบ่อ้าย
นะและได้ได้ได้สองห่อก็ได้คือกัน
เออเออ เออให้มันแล้วๆไปเลย สวัสดีค่ะพี่น้องมาเด้อมากินข้าวนำกัน ตั้งหน้าตาเป็นจะได้ดอก
สวัสดีครับ
โอ้ยมีเนื้อมีหนังขึ้นมาล่ะแขนเริ่มมีกล้ามล่ะ
มาพี่น้องมานี่
หากกินข้าว บ่หลายดอกเพราะว่ากินข้าวเว้น สิหลายๆเติบ อ่ะลุยเลย
ลุยเลยแล้วมาพี่น้องครับแซ่บๆนำกันครับพี่น้อง
มา
ท่านใดมาบ่ได้ก็กินเพื่อแฟนครับสุผู้สุคนครับ
สิมาได้จั่งใดมาบ่ได้เพราะคน
เอาหมุดจอมาเลยแล้วเนาะ คำใหญ่ๆเลย
อืม ลมอันนี้แหละ อืมพอดีมันเพิ่นว่าจ้าง จ้างอยู่ไสพอดีเลย
แซ่บ
อืม แบบ มันผักแพรว
เนาะ
อืม แต่ผักกระเสกหลายก็แล้วก็ถือว่าผักเขียวก็อันย้านพิษอีกอันนี้ก็บ่าววิทย์เอามาอ้างซื่อๆเดะนี่ซะเจ้ยก็กินบ่ได้ อืม แบบเนาะ
อืม อื แซ่บบ่
อืม เอาท่า
สูตรนี้แซ่บบ่
สูตรดูดนิ้ว
อืม
เขาครึ่งทัพพี่
มาเด้อตะด้วย
เอาไปให้เราแล้ว อืม
เรามาจากเกลือหมูยัง
หยัง เราแกหมู ไอ้หมูเนี่ยสองโตบ่
อ่า
อืม เอาว่ะ ปกติเราสิมีปาร์ตี้ให้เฮาเลย
น่ะ
อืม
แม่นนี่เนาะ ปกติทุกปีจะได้กินหมูกระทะเด้ <laughs> บ่กล้าเว้าแรง ย้านเลาได้ยิน
มันเขาแสบอยู่ค่ะพี่น้อง ถ้าเจอ ว่าตอนเช้านี่หกโมงเช้านี่ หกโมงกว่าๆนี่หิวข้าวแล้ว เที่ยงกลางคืนยางเลทๆแหน่ก็บ่ายจังซี้
อืม
เราถามว่าหายดีแล้วติก็บ่ทัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปานใดดอกค่ะพี่น้อง เพราะว่า แต่ว่าเรื่องเมื่อยนี่ บ่ค่อยเมื่อยเท่าใดล่ะบ่ค่อยอันนี้ แต่ว่าคันหันไวหาเห็ดจังซี้วิน สิมันสิออกวินๆอืม
ง่วงหน้ากะทันหัน
ต้องถือยาดมตลอด
คุยคำใหญ่ๆโลดมันแซ่บ
แซ่บเนาะหัวปีเจ้าของ
แซ่บบ่เนาะ
อืม
ของแท้
อืม หัวปีกินกับ คนแหน่มีกะทิเพิ่นว่า แล้วก็ กับข้าวปุ้นเออ
ขึ้นมาแล้วพี่น้อง
ลมมาอ้อมหางอ้อมแอวเลย
มา จานเตยเห็ดขมออกยังน้อนี่เนาะ
เห็นคนลงรูปอยู่จักอยู่หม้องใดต่ออยู่หม้องใดอยู่นำ Facebook
โอ้อยู่นำเฟซนะ
อืม
คิดว่าคิดว่าอยู่ ภาคตะวันออกครับตอนนี้เห็ดผึ้งขมภาคตะวันออกออกหลาย
จัก
อยู่จันทน์อยู่ตราด
บ่ มีเพื่อนร่วมเฟซอยู่ทางภาคตะวันออกบ่บุก็บ่รู้คือกัน ลอยมาดิ่งมา
นะ
อืม อืม ผมก็เป็นเพื่อนก็ก็เห็น กินเอาตอน เรือ บ่ได้ยินดอก
เลย ตะเน่า
อืม
แซ่บพี่น้อง
แบบว่า
แซ่บอีหลี
บ่แซ่บจั่งใดมีกับข้าวแนวเดียว สองอย่างก็ปลาแดกบอง ก็เจอก็กินนำบ่ค่อยได้ปานใด ย้านอ้ายก็ บ่ค่อย มะเขือก็มีแจ่วอยู่ มะเขือก็ย้านอ้าย ใกล้สิเบิดแล้ว
แซ่บ
ทำนี่แหละตักเธอเดียวเขา อยากเติมอีกก็อดเอา <coughs> อีหยัง อู้เอาปลาแดกบองมาจำกับหมก
แม่น แซ่บ
หอนๆอุ่นๆพออุ่นๆหมกแบบใหม่ๆพออุ่นๆแซ่บ อืมเอาอ่ายตอน
อืมเอาไว้หั่นล่ะ
เดี๋ยวจุดผักเอง ทำหนึ่งแล้วค่ะพี่น้องกินอ่ะ หมกปีกล้วยใส่กึ๋นไก่ ลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้พบกันใหม่มื้ออื่นสิไปเฮ็ดหยังหาหยังต้องหาเฮ็ดอยู่แล้วค่ะจักสิหมานบ่หมานรอลุ้นเด้อค่ะมื้ออื่นวันโกน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
รอลุ้นเห็ดปวกแถวบ้านเฮาได้ยินข่าวเขาเจ้าได้ เป็นหาบคือกัน ทั้งเห็ดไข่เขียวนำกับบางพอง รอลุ้นค่ะสาวเจ้ยสิไปหมานบ่หรือสิไปสอดแพแวอยู่บังไดก็บ่ฮู้ รอติดตามค่ะ